สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานพื้นฐานอาชีพนะคะ จะว่าด้วยเรื่องงานประดิษฐ์ ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ของเราจะได้เรียนเนื้อหาดังต่อไปนี้นะคะเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเตรียมความพร้อมกันได้เลยค่ะ ความหมายของงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์หมายถึง งานที่เกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ ที่สร้างขึ้นมา หรือประดิษฐ์ขึ้นมา ตามวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย เพื่อความสวยงาม ใช้ประดับตกแต่ง เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้สอยต่อไปนะคะ งานประดิษฐ์นะคะ จะมีอยู่2ประเภท ที่คุณครูได้กล่าวถึงในข้างต้นนั้นนะคะ ก็คือ 1 การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันก็คือของใช้ในครัวเรือนในบ้านเรานะคะ ก็อย่างเช่น เครื่องซักผ้า เตารีด หม้อหุงข้าวไฟฟ้า เป็นต้นนะคะ อันที่2ก็คือ งานประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัว งานประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัว ยกตัวอย่างนะคะ มีพัดที่ทำจากกระดาษนะคะ พัดจากกระดาษ อันที่2ก็คือกล่องใส่ดินสอนะคะ ทำจากแกนกระดาษทิชชู่ก็ได้ หรือจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม กล่องยาสีฟัน กล่องนม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นำมาตกแต่งแล้วก็ระบายสี มีลวดลายต่างๆ ตกแต่งให้สวยงาม ก็นำไปเก็บดินสอยางลบไม้บรรทัดได้เลยนะคะ นักเรียน การที่เราจะออกแบบงานประดิษฐ์ได้นะคะ เราก็ต้องเป็นคนยังไง เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นการสร้างรูปลักษณ์ของชิ้นงานออกมา โดยอาศัยความคิดของเรา ความสร้างสรรค์ของเรา ความรู้และความเข้าใจ ในหลักการของการออกแบบที่เราจะนำไปใช้นะคะ การออกแบบเนี่ยจะต้องเป็นชิ้นงานที่มีคุณค่า แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาสนใจว่าเราเนี่ยจะออกแบบแบบไหนจึงจะดึงดูดความสนใจออกของคนผู้ที่เขาจะใช้นะคะสีสันเป็นยังไง รูปแบบรูปลักษณ์เป็นยังไงนะคะ เราก็ต้องใช้ความคิดใช่ไหมคะ ใช้ความเข้าใจในการออกแบบค่ะ การออกแบบก็ต้องขยายความอีกนิดนึงคือ การทำต้นแบบหรือ การสร้างโครงสร้าง ของชิ้นงานที่ต้องการประดิษฐ์เพื่อให้เกิดผลงานสำเร็จตามความมุ่งหวังของเรานะคะ โดยเราจะเลือกใช้วัสดุ หรือเลือกสีสันสวยงาม แล้วก็นำมาใช้ให้มันเกิดความสวยงามยิ่งขึ้น คนดูคนใช้คนมองเขาก็จะดึงดูดความสนใจของเขาทำให้เขาอยากจะใช้ของงานของเราที่เราคิดประดิษฐ์ขึ้นมาสร้างสรรค์ขึ้นมาใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ ที่มาของการออกแบบงานประดิษฐ์นะคะ ทำไมจึงต้องมีที่มาคะ ก็เพราะว่าการศึกษาแบบของงานที่ตนสนใจจากหนังสือพิมพ์หนังสือนิตยสารหรือหนังสือเรียนต่างๆเราอ่านจากนั้นมาแล้วเราก็จะมาทดลองหรือมาปฏิบัตินะคะ อันที่สองก็คือการดัดแปลงแบบที่มีอยู่เดิมและ หรือแบบโดยใช้ตัวอย่างของเขามาศึกษาให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็นำไปสร้างแบบโดยการนำเอาความคิด ของตนเองกับของคนอื่นมาผสมผสานทำให้แบบที่ได้เป็นเอกลักษณ์ของตนโดยเฉพาะ นะคะ ที่จะไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน อันที่สามก็คือการออกแบบด้วยตนเอง การออกแบบด้วยตนเองเนี่ยจะเกิดแนวความคิดของตนเอง ทดลองและก็ปฏิบัติ สร้างแบบจนได้แบบที่สวยงามเหมาะสมตามความต้องการของตัวเรานะคะจึงจะนำไปประดิษฐ์เป็นชิ้นงานขึ้นมา แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ นะคะ อันแรกช่วยให้เกิดความภาคภูมิใจในผลงานที่ตนเองได้คิดออกแบบ นะคะ นักเรียนมีความภูมิใจไหมคะถ้าออกแบบได้ภูมิใจ อันที่สองทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ได้จินตนาการจากความคิดของตนเองออกไปนะคะทำให้เป็นรูปแบบสวยงามออกมานะคะ อันที่สาม รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ เอาเวลาว่างที่โรงเรียนไปวิ่งเล่นไป ดูการ์ตูนมาคิดออกแบบกันเนาะ ฝึกนิสัยในการลำดับขั้นตอนแล้วก็ลำดับความคิดในการออกแบบ เป็นขั้นตอนไปนะคะ อันสุดท้ายมีความรับผิดชอบและมีความอดทนกว่านักเรียนจะออกแบบได้นักเรียนจะต้องรับผิดชอบและต้องทำให้เสร็จสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีชิ้นงานนี้ และต้องอดทนจนกว่างานจะเสร็จ นะคะ นักเรียนคะ เมื่อเราได้ทราบถึงประโยชน์ของการออกแบบแล้วนะคะ คุณครูจะมาสรุปเรื่องการออกแบบนะคะ การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันกับการออกแบบของใช้ส่วนตัวนะคะ ที่คุณครูบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใช่ไหมคะ การออกแบบมี2ประเภท ทีนี้จะสรุปอันแรกก่อน การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น หม้อหุงข้าว เห็นไหม ในบ้านนักเรียนมีหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ใช้ประโยชน์ในการหุงข้าว หุงข้าวสุกได้รวดเร็ว ข้าวสุกเร็ว สามารถอุ่นข้าวได้ให้ร้อนทั้งวันอยู่เสมอได้เลยนะคะ เราก็สมมุติว่าทางร้านเขาออกแบบมาอีกรูปทรงหนึ่ง นักเรียนอาจจะ ออกแบบไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ ให้ต่างจากเขาโดยที่ไม่ซ้ำกับเขานะ นักเรียนสามารถออกแบบได้ ต่อไปเตารีด เตารีดโดยทั่วไปเนี่ยนะคะ เขาจะออกแบบเป็น รูปเรียว วงรี นักเรียนอาจจะออกแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้ไหมคะ สามเหลี่ยมได้ไหม ได้นะคะ ประโยชน์ของการใช้เตารีดเนี่ยใช้ยังไง ใช้รีดเสื้อผ้าให้เรียบ สวยงาม โดยใช้ความร้อนจากเตารีดนั่นแหละค่ะ เตารีดก็ต้องเสียบปลั๊กใช่ไหมคะ เตารีดไฟฟ้าค่ะ ได้ความร้อนจากเตารีดมานะคะ นักเรียนอาจจะออกแบบต่างจากเขาไม่ต้องเป็นสามเหลี่ยม ไม่ต้องเป็นวงรี อาจจะเป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แปดเหลี่ยมก็ได้นะคะ อาจจะออกมาสวยกว่าเขาใช่ไหมคะ อันที่สามก็คือเครื่องซักผ้าในบ้าน ทุกบ้านต้องมีเครื่องซักผ้า ใช้ในชีวิตประจำวันในบ้านใช่ไหมคะ ประโยชน์ก็คือช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ติดเสื้อผ้า เวลาเราจะซักผ้าก็ใช้เวลาน้อยนะคะ ในการซักผ้าเนี่ยไม่ต้องไปนั่งเสียเวลา เราก็จะใช้เครื่องซักผ้าโดยใช้ไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะ ซักผ้าแล้วก็ทำให้ผ้าแห้งเร็วด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะปั่นไปในตัวปั่นแห้งนะคะ นักเรียน เครื่องซักผ้าโดยทั่วไปก็จะเป็นอาจจะเป็นสี่เหลี่ยม เราจะออกเป็นวงกลมได้ไหมคะ ได้นะคะ เหมือนตุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะ นี่คือการออกแบบที่หลากหลาย แล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ประเภทที่สอง การออกแบบของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวนักเรียนก็อย่างเช่น พัดกระดาษ พัดกระดาษประโยชน์ทำอะไร ประโยชน์ใช้ในการพัดเพื่อคลายความร้อน เราร้อนแล้วก็เอากระดาษมาพับเป็นพัดนะคะ เราก็ใช้ได้ อันนี้เป็นของใช้ส่วนตัว เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าของเรา เก็บใส่กระเป๋านักเรียนได้นะคะ ติดตัวไปมาไปไหนก็ได้นะคะ อันที่สองที่เห็น กันอยู่ทุกวันของใช้ส่วนตัว กล่องดินสอค่ะ กล่องดินสอเราสามารถทำได้ไหมคะ ได้นะคะ ไว้ทำไม ไว้ประโยชน์ในการเก็บอุปกรณ์การเรียน อย่างเช่น ใส่ไม้บรรทัด ดินสอ ปากกา นะคะ เสียบลงไป เราทำจากอะไรล่ะคะ ทำจากแกนกระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ หรือจะหากล่องสี่เหลี่ยม กล่องยาสีฟัน หรือกล่องนมก็ได้นะคะ มาทำเป็นกล่องใส่ดินสอนะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ พอที่จะออกแบบได้ไหมคะ ได้เนาะ เดี๋ยวจะมีการบ้านให้ทำนะคะ นะคะ นักเรียน เมื่อเราเรียนจบเนื้อหาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมีการบ้านทำแล้วล่ะค่ะ มีใบกิจกรรมนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ พร้อมกับบอกประโยชน์ของการใช้มาคนละ1ชนิดนะคะ ใส่กระดาษ A4 แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ตกแต่งให้สวยงามนะคะ นักเรียน เพื่อจะได้คะแนนเยอะๆนะคะ ออกแบบของใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นอะไรคะ ที่คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ เช่นอะไรคะ เตารีด หม้อหุงข้าว ตู้เย็น ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนออกแบบมาให้หลากหลายสวยงามกว่าที่เขาจำหน่ายในท้องตลาดนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนตรวจสอบความเรียบร้อยให้ดี สวยงามแล้วเก็บไว้มาส่งคุณครูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เพราะช่วงนี้นักเรียนจะต้องรักษาสุขภาพให้พ้นจากโควิด-19 นะคะ คือหมั่นล้างมือให้สะอาด สวมแมสเวลาออกจากบ้าน สวมแมส หรือเว้นระยะห่าง อย่าไปใกล้ หรือไปสัมผัสคนอื่นนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขามีเชื้อโควิด-19 หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมทำใบกิจกรรมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ